วิดีโอนี้จะมาอธิบายการสร้างปุ่ม และยกตัวอย่างการใช้งานสำหรับการกด action ต่างๆ บนหน้า ยู ไอ ของแอปพลิเคชัน Android กันนะครับ ดูวิธีการสร้างปุ่มกันเลยครับ เพิ่มปุ่มให้อยู่ข้างล่างช่องกรอก password นะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายน้อยกว่าตามด้วยคำว่า button ทีนี้ width ผมขอใส่เป็น สองร้อย ดี พี ส่วน height ขอใส่เป็น wrap content ใส่แท็กปิด ต่อมาตั้งชื่อให้กับ button นะครับ ก็พิมพ์ ไอ ดี ตั้งชื่อเป็น login button ก็จะได้ปุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ที่เห็นว่ายังแดงอยู่ครับ ต้องการให้ปุ่มมาอยู่ข้างล่างช่องกรอก password นะครับ ก็พิมพ์ top to bottom of ทีนี้เลือกเป็น password edit text ครับ ต่อมาเซตให้อยู่ตรงกลางหน้าจอครับ ก็พิมพ์ start to start of parent ครับ พิมพ์ end to end of parent ครับ ก็จะได้ปุ่มที่อยู่ข้างล่างช่องกรอก password แล้วนะครับ ทีนี้เพิ่มข้อความให้กับปุ่มครับ พิมพ์ text ผมขอใส่เป็นคำว่า login โอเคครับ ทีนี้ทำการลองรันขึ้นมาดูอีกครั้งนึงครับ ผมเลือกเป็น Pixel สาม เอ ครับ กดรัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ปุ่มที่อยู่ข้างล่างช่องกรอก password เรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมต้องการที่จะเปลี่ยนขนาดของตัวอักษรข้างในปุ่มนะครับ พิมพ์ text size ขอใส่เป็น ยี่สิบสี่ เอส พี โอเคครับ ต่อมาต้องการที่จะเพิ่มความห่างระหว่างช่องกรอกกับปุ่มนะครับ พิมพ์ margin top ใส่เป็น สิบหก ดี พี ก็ได้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาต้องการที่จะเปลี่ยนสีของพื้นหลังของปุ่มนะครับ จะต้องพิมพ์ background tint เลือก background tint ครับ ทีนี้ใส่เป็นสีดำไว้ก่อนครับ ทีนี้ทำการเปลี่ยนสี เลือกเป็น custom ผมขอเลือกเป็นสี อ่า สีส้มครับ ต่อมาต้องการที่จะเปลี่ยนสี text ข้อความครับ พิมพ์ text color ใส่เป็นสีดำไว้ก่อนครับ ทีนี้ทำการเปลี่ยนสี ขอใช้เป็นสีขาวครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ลองทำการรันมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็จะได้ ปุ่มที่อยู่ข้างล่างช่องกรอก username แล้วก็ password ครับ ต่อมาผมต้องการที่จะกดปุ่มแล้วมีข้อความแสดงโทสขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นให้ไปที่โปรเจกต์ที่เห็นมีคำว่า app กับ Gradle Script นะครับ ไปที่ Gradle Script ทีนี้จะเห็นว่ามีคำว่า build.gradle module app นะครับ คลิกเข้าไป เลื่อนหาแท็กที่ชื่อว่า Android นะครับ ครับ แล้วในปีกกาให้ลงมาล่างสุดครับ พิมพ์คำว่า view binding ทีนี้เปิดปีกกาครับ ต่อมาพิมพ์ enable เท่ากับ true กด sync now ครับ ทำการรอโปรเจกต์ประเมินผลสักครู่หนึ่งครับ ทีนี้ก็เป็นการ Setup View Binding เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมามาดูวิธีการเรียกใช้งาน View Binding กันเลยครับ ให้ทำการประกาศตัวแปรพิมพ์ private let init var binding colon ทีนี้ต้องตามด้วย เอ็ก เอ็ม แอล layout นะครับ activity ทีนี้เราจะไม่มอง underscore นะครับ ก็พิมพ์ main ได้เลยครับ ตามด้วย binding ต่อมานะครับทำการ init ค่าให้กับ binding นะครับ พิมพ์ binding เท่ากับ activity main binding dot inflate ต่อมาพิมพ์ layout inflater ตัวนี้นะครับ layout inflater ต่อมาใน set content view นะครับ จากเดิมมันเป็น r layout อยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น binding dot root นะครับ ต่อมาจะทำการเรียก binding ของปุ่มนะครับ ต้องอ้างอิงจาก ไอ ดี ก็พิมพ์ binding dot login button ทีนี้เราจะเห็นว่าตัว login button เนี่ย จะตรงกับตัว ไอ ดี ที่ประกาศไว้ใน tag button นะครับ ต่อมาพิมพ์ dot set on click listener ในตัวข้างในฟังก์ชันนี้นะครับผมเราจะพิมพ์ ผมต้องการให้เมื่อกดปุ่มแล้วเนี่ยจะมีข้อความแสดง toast ขึ้นมาครับ ผมก็พิมพ์ toast dot make text context ใส่เป็น this ตัวข้อความใส่เป็น click ตัว duration ใส่เป็น toast dot length short แล้วก็ dot show ครับ ทีนี้ทำการลองรันมาอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองกดปุ่ม จะเห็นว่าเมื่อกดปุ่มแล้วจะมีตัว toast ที่ที่แสดงคำว่าคลิกนะครับ โอเคครับ ต่อมาผมต้องการที่จะกดปุ่ม และแสดงตัว username และก็ password นะครับ ก่อนอื่นต้องประกาศตัวแปรก่อนครับ พิมพ์ val username เท่ากับ ทีนี้เรียกตัว binding ของตัว username นะครับ พิมพ์ binding dot username edit text เรียก text มาก็ต้องเป็น dot text ครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาประกาศตัว password password โอเค เท่ากับ binding dot password edit text dot text ต่อมาจะเรียกตัวแปรที่ประกาศไว้นะครับ ตัว username กับ password เนี่ย มาใส่ในตัว text นะครับ พิมพ์ username colon นะครับ ทีนี้จะเรียกตัวแปรมาต้องขึ้นต้นด้วย dollar dollar sign นะครับ ก็ตามด้วย username ทีนี้ก็ใส่เป็น and password colon dollar sign password ครับ โอเคครับ ทีนี้ทำการลองรันใหม่อีกครั้งนึงครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ผมจะลองกรอกข้อมูลนะครับ พิมพ์ Android ตัว password ใส่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นี้กดปุ่ม login ก็จะเห็นว่ามีตัว username แล้วก็ password โทษขึ้นมาแล้วนะครับ กดอีกครั้งนึงครับ Android แล้วก็ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างการสร้างปุ่มบนแอปพลิเคชัน Android ครับ